คราวนี้ถึงตา DF64V นะครับผม รอบหมุนที่ใช้นะครับก็คือไอตัว Lagom เนี่ยเราใช้เบอร์ 9 เลยก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 รอบต่อนาที ส่วนตัวนี้มันตั้งได้เลยเป็นเลขนะครับ เราปรับไว้ที่ 1,600 รอบต่อนาทีเลย แล้วอย่ามาดูเวลาบดกันนะฮะว่าใกล้เคียงกันหรือเปล่า เปิดอันเก่าทิ้งก่อนนะครับผม มาดูกันครับ ตอนนี้เราใช้อยู่ที่เบอร์ 11 นะครับ โคตรเร็วครับ โอ้โหเฮก ลองมาดู นี่ต้องตบอย่างนี้มันมีตัวตบเลยข้อดีของมันนะฮะ แต่ว่าเราต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยปิดก่อน เราต้องเอาตรงนี้ปัดครับ เพราะว่ามันติดชัดเจนเลยตรงนี้ ตอนนี้มี Gen 2 แล้วนะ ก็ low retention ได้ดีกว่านี้ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาทำนี้ด้วยก็ ลองมาดู ลองดูความสะดวกแล้วกันนะฮะ โอเค มา มันต่างกันแค่ประมาณ 0.2 อ่ะ บวกลบดีกว่า เดี๋ยวจะซีเรียสแบบโอ้ยนี่โลกว่าอันนั้นขายดีกว่า บอกแล้วขาย2เครื่อง เปิดอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูช็อตกันฮะ ตัวนี้ก็ยังใช้เป็นตาชั่งอยู่เหมือนเดิมนะ วัดจากเวลาตาชั่ง พร้อมสกัดครับผม ไปเบอร์เดียว เช่นเดียวกัน ยิง9บาร์ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องช็อกโกแลตโต สวยมากครับช็อต เรียกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องทำได้ดีไม่แพ้กันนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันโอ้โหเครื่องซาเลโมยูก็สุดยอดจริงๆโหเวลาเท่ากันเป๊ะเลย นี่มันต้องอย่างนี้ ชิมเลยครับผม35เป๊ะครับ โอ้โห หวานหวานเลย แต่เทียบกันได้เลยนะฮะว่า after taste ของไอตัว Lagom มีกลิ่นรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่า เอาไว้ง่ายรสชาติของ A4 ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มี character ของมันชัดเจน ถ้าเทียบกับเครื่องบดที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ มันก็ชนะขาดนะครับ บอกให้ เพราะตอนนี้เรากำลังเอา 20,000 มีทอน มางัดกับ 80,000 มีทอน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทำได้ขนาดนี้ราคาเกินตัวแล้วครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองอีก Multiverse หนึ่งและจบแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราเอา Multiverse การบดของครูที่แบบว่าใช้กับเครื่องตาชั่งเนาะ บางเครื่องมันเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันใช้การทำงานที่บดหนักเกินไป เรียกว่าละเอียดเกินไปอ่ะ เครื่องบางเครื่องจำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาเนี่ยเรามาดูเวลานะฮะ เลยเถิดไปขนาดไหน เนี่ยแต่ละตัวที่เราสกัดน่ะ56 วิ 60 วิคือ มันใช้เวลานาน เครื่องหลาย ๆ เครื่องปั๊มสั่นอย่างเงี้ยไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น multiverse หนึ่งที่ครูจะสอนก็คือใช้เวลาตามของเครื่องนาฬิกาของมันเลยครับ ว่าเวลามันเท่าไหร่เราเอาตามนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องบดหยาบกว่าหลายเท่าครับผมจัดไป A4 นะครับ เราขยับไปนะฮะจากเมื่อกี้นี้เบอร์ 11 เนาะตอนนี้ก็ไปเบอร์ 13 เลยนะครับผม จัดไปเพื่อให้มันตกไหลเร็วขึ้นมานั่นเองนะครับ เรามาดูอีกหนึ่ง multiverse ครับผม การสกัดการบดมีรสชาติที่แตกต่างกันนะครับผมแต่จุดไอเดียกลับมาได้ครับ ตอนนี้เราอิงที่เวลาของ นาฬิกาเครื่องเป็นหลักกับ 40 ml ครับ จัดไปมาแล้ว ก็ไหลเร็วกว่าชัดเจนนะครับผม ขอให้นาฬิกาของเครื่องจบที่ 35 วินะครับ แล้วก็ 40 ml ก็คือจบเลย ช็อตสวยเหมือนเดิมครับผม แต่ไหลเร็วกว่าปกติเยอะ เรียกว่าอันนี้ปกติดีกว่า 40 จบ 38 ครับผมมา ถ้าจบไอเดียนี้หยาบกว่านิดนึง แต่ลองชิมดูก่อน รสชาติเป็นยังไงดูได้ความแตกต่างนะครับ กว่าจะ test ได้ไม่ง่ายครับ ใช้เวลาเยอะ เพื่อจะให้เวลามันเป๊ะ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 เลยอะ กลิ่นออกมาเปรี้ยวกว่า acidity มากกว่า อร่อยอีกแบบ อันนี้คือ body น้อย เน้น flavor acidity สูง แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดนะ โหอร่อยเลยอ่ะกินผลไม้กินอะไรก็ออกอีกมิติหนึ่ง ช่วงการบดของตาชั่งก็จะออกไปทาง body เยอะ flavor น้อย แต่ส่วนที่ 35 จบจากเครื่องจะได้ flavor เยอะ body น้อยกลับกันครับ แต่อันนี้ก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งครับ ถ้าลงน้ำอาจจะจางหน่อย แต่ว่าก็คือกินช็อตอร่อยมากบอกเลย ขอลงอีกนิดนึง เจ๋งครับ อร่อยมาก อร่อยมาก ผมจัดไป มาแล้ว แลมไป9บาร์ครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง ไหลเร็วกว่าแน่นอน เพราะว่าเบอร์บดหยาบกว่านะครับ ตั้ง 3 คลิกเนี่ย คลิกหนึ่งของ A4 ก็ 5 วินะครับ เรียบร้อยครับผม จบ 35 เป๊ะครับผม กับเครื่องนี่แหละครับ กลิ่นชัดเจนเลยว่าจับ flavor ได้ชัดกว่าเยอะฮะอ้าว อร่อยต่างกันนะ ไม่ได้บอกอันไหนดีกว่า อย่างน้อยครูก็ให้เทคนิคในการหาเบอร์บดไป2 multiverse แล้ว ตอนนี้เราหาได้ถึง6 multiverse แล้วก็มาเรียนเพิ่มซะ ค่อยๆ ลองหาให้ได้ก่อน multiverse แรกก็ยากแล้วครับผม จัดไป โอ้โห สดชื่น flavor โคตรสูง นี่ขนาด A4 นะยังดีขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดู Lagom ครับผม รสชาติดีมากไอตัวแดกซะเนี่ยบอกเลยซื้อซะ เดี๋ยวคราวนี้มาดู Lagom ตัวสุดท้ายเรามาดูกันนะครับว่าความเร็วจะเปลี่ยนไหมนะฮะ เบอร์1นะครับผม ขออันเก่าออกก่อน ไปครับผม ดูเร็ว time กันเลยนะฮะ ดูซิว่าจะเปลี่ยนเร็วมา เรียบร้อยครับผมโอเค ปัดออกเหมือนเดิมมีอยู่หน่อย มาดูกันเห็นไหมเนี่ยปุ๊บ โอเค 19.9 เนี่ยได้ขึ้นลงขึ้นลงหน่อยนะครับ เรียกว่า low retention ทั้ง2ตัวครับผมอย่าขิงกันเลยเรื่องนี้เพราะว่าเราใช้งานมาเยอะๆพอๆกันแล้วมันก็จะมีเงี้ยตกเต็มบ้างตกขาดบ้างแต่จะอยู่ไม่เกินประมาณ 0.2 0.3 ประมาณนี้ครับถือว่ารับได้นะฮะ EK ตัวใหญ่ๆที่อยู่หน้าร้านจุฬาก็ประมาณนี้แหละครับ มีหายไปอย่างนี้บ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราจัดการแล้วก็ตบมันให้เยอะที่สุดเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันครับ ไปครับผม โอเค3 บาร์ครับผม นี่กินมาเยอะขนาดนี้จะอ้วกแล้วนะครับผมโอ้โหเฮ้ เนืดๆเลย จิมรสชาติของ A4 ไปด้วยก่อนสิ อยากกินน้ำผลไม้ สวยงามเวลาได้เลยนะครับโอเค ผมจะตัดที่3มาดูข้างบนครับมาดูข้างบนครับ40จบ35เป๊ะนะครับผมโอ้ยเฮ้ เทสได้แน่นอนครับผม โอ้โหกลิ่นตัวนี้มันนุ่มกว่านะฮะ ลองมาชิมกันดูครับจบที่ชิมเลยครับ ตัวนี้บอกก่อนเบื้องหลัง test refractometer แล้ว ทั้งหมดอยู่จุด ideal หมดนะครับ เอาเวลาเดียวกันเลยนะตัวนี้อ่อนนุ่มกว่า มี body ที่น้อยกว่านะครับแล้วก็มีกลิ่นอโรมาที่ดีกว่า แต่ไม่ได้บอกว่าโอ้โหแพ้ราบคาบเลยมันคาบเกี่ยวกันน้อยมากฮะว่าง่ายๆอันนี้ไม่ได้ขายของนะพูดตามตรงๆเลยนะครับ A4 ก็มีความแบบหนักแน่นของเขานะฮะแล้วก็ส่วนไอตัว Lagom ด้วยความแบบราคาไฮโซอย่างนี้แล้วมันก็มีความแบบ ละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆอ่ะที่แบบเสน่ห์ของ Lagom อ่ะ โหหอมหวานดอกไม้เลยอันเนี้ย ส่วนแก้วนี้ของ A4 ก็หอมไปทาง fruity กว่าอย่างเงี้ยฝั่งนั้นก็ดอกไม้ชัดกว่าคราวเนี้ย ผมว่าอยู่ที่กำลังเงินแหละ คุณอยากจะได้ของแท้เลยคุณก็ไป Lagom คุณอยากจะได้ตัวเทียบแต่ว่าทำงานได้เร็วกว่าด้วยแล้วก็ ตอนนี้มันก็ผ่านมาแล้ว2 ปี มันโอเคมันคุ้มแล้วครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณเลือกแล้วครับจะ Lagom หรือว่า DF64V มาซื้อได้เลยที่ Oka Cafe ครับเพราะว่า Oka Cafe กาแฟมันเลือกสนุกได้ครับและก็แดกซะแซ่